ข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยโพสต์ล่าสุดจากโรมาโน่กับดีลนูนเญซ เบนฟิก้า และลิเวอร์พูล สื่อโปรตุเกสรายงานว่าแมนยูยอมถอยจากดีลนูนเญซแล้ว เนื่องจากนักเตะเลือกทีมตั้งแต่แรกแล้ว นักข่าวอุรุกวัยเผย นูนเญซจะไม่มีชื่อในเกมทีมชาติคืนนี้ เพราะเขาจะเดินทางมาเซ็นสัญญาที่อังกฤษ สวัสดีครับเพื่อนๆสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่าน วันนี้ลิเวอร์พูลอัปเดตจะมาอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับข่าววันนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ ก่อนไปรับชมกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องลิเวอร์พูลอัปเดตช่องนี้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวสายซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ตกลงเงินเดือนกับดาร์วิน นูเญซกับสโมสรเรียบร้อยแล้ว สำหรับค่าเหนื่อยของนูนเญซจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากเป็นรองแค่เวอร์จิล ฟานไดค์เท่านั้น ซึ่งฟานไดค์รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่คาดว่าน่าจะเป็นค่าเหนื่อยบวกโบนัสมากกว่า สำหรับสัญญา ห้า ปีของนูนเญซไม่ใช่ปัญหาในการเจรจาครั้งนี้ แต่ลิเวอร์พูลกำลังหารือกับเบนฟิก้าเกี่ยวกับรายละเอียดสำคัญของโครงสร้างข้อตกลง แปดสิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก ยี่สิบ ล้านยูโร ว่าจะแบ่งจ่ายกันยังไง โรมาโน่ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่ดีลนี้ล่าช้าน่าจะมาจากเบนฟิก้าต้องการเงินเพิ่มอีก ห้า ล้านยูโร เนื่องจากพวกเขาต้องเอาไปจ่ายให้กับทางอัลเมเรีย สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ได้จากการขาย และส่วนแบ่งที่ต้องแบ่งให้กับจอร์จ เมนเดส ที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของผู้เล่นอีกด้วย ทางด้านเปโด เซปูเบดา นักข่าวที่น่าเชื่อถือในโปรตุเกสเปิดเผยว่า ดาร์วิน นูเญซ ได้บอกกับครอบครัวและเพื่อนของเขาแล้วว่าเขาจะย้ายมาลิเวอร์พูล และตอนนี้ลิเวอร์พูลรอเพียงแค่เบนฟิก้าตอบตกลงเท่านั้น เปโดยังเปิดเผยอีกว่าแมนยูไนเต็ดยอมถอดใจจากดีลนี้เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากนักเตะต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น มีรายงานจากดิเอโก โจกัส นักข่าวอุรุกวัยที่น่าเชื่อถือได้เปิดเผยว่า ดาร์วิน นูเญซ จะไม่อยู่ในทีมชาติอุรุกวัยในเกมที่จะพบกับทีมชาติปานามาในค่ำคืนวันนี้ เนื่องจากเขากำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางมาเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลให้เสร็จสิ้นกระบวนการในการย้ายทีม ทางด้านเซบาสจิโอวาเนลลี่ เจ้าพ่อสื่อกีฬาอุรุกวัยรายงานว่าลิเวอร์พูลและเบนฟิก้าเจรจากันคืบหน้าไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ในขณะที่นูนเญซได้พูดคุยกับเยนคอปทางโทรศัพท์เพื่อพูดคุยกันไปเบื้องต้นแล้ว และเพิ่งมีรายงานล่าสุดบอกว่าดีลนูเญซที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เราคงรอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรและนักเตะมาเปิดตัวชูเสื้อที่ลิเวอร์พูลอย่างเดียวเท่านั้นแล้ว ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรพลิกแล้วนะครับ สำหรับดิว นูเญซ Welcome to Liverpool Darwin Núñez สวัสดีครับ